ลาลาสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามารีวิวคาเฟ่นาตามีกันนะครับผม จะเป็นคาเฟ่สไตล์ ทุ่งนานะครับผม นี่ ดูเดี๋ยวลองดูเข้าไปในร้านก่อนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศก็จะเป็นทุ่งนาเขียวขจีเลยนะครับช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ข้าวในกำลัง ออกรวงนะฮะ ผมว่าผมชอบนะ สไตล์แบบ ชิลๆอย่างเงี้ย แล้วผมมาวันที่ไม่มีคนมากเท่าไหร่
บังรู้ไหนวะ แล้วก็ร้านอาหาร
เนี่ยผมพาทัวร์นะครับ พาเที่ยว
กูงงว่ากูจะให้เขาใส่กระดาษทำไมวะ
ตอนนี้ผมหาที่นั่งเสร็จแล้วนะ นี่ผมจะพา เดินดู ดูทำเลดูที่นะดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อน ใครสนใจอยากมานะครับ พิมพ์ไปว่านาตามีนะครับผม อยู่จังหวัดเพชรบุรีนะ บรรยากาศก็ดีมากนะครับ ผมไปช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะแดดก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ อากาศก็พอดีไม่ร้อนมากนะ สำหรับใครสายนี้นะครับแนะนำนะครับ ครับขอบคุณมากครับ